อันนี้ในบทนี้นะครับก็จะเป็นพูดถึงการให้และก็การรับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูช้อยว่าระหว่างการให้กับการรับเนี่ยนะครับช้อยที่เป็นแนวคิดสำคัญของบทอ่านบทอ่านนี้น่าจะตรงกับช้อยข้อไหนนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพล บุลาลม คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับผม อยู่ในช่วงของการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าสู่การสอบ A-Level ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงข้อที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับ ข้อที่ สี่สิบแปด ถามว่าข้อความต่อไปนี้นะครับ ข้อใดคือแนวคิดสำคัญ อันนี้เป็นการถามแนวคิดสำคัญของข้อความที่กำหนดมาให้เราอ่านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านข้อความไปพร้อมๆกันนะครับ การให้และการแบ่งปันจะสำเร็จลงได้ต้องอาศัยการให้โอกาส อันนี้เขาพูดถึงเรื่องของการให้โอกาสเนาะ เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญจุดหนึ่งนะคะก็คือต้องมีการให้โอกาส เช่น ถ้าผู้ให้ต้องการจะให้แต่ถูกผู้รับปฏิเสธการรับการให้ก็เกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นผู้รับจึงถือเป็นผู้ให้เช่นกัน เพราะให้ในที่นี้ก็คือเป็นผู้ให้โอกาส การให้จึงเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ อันนี้ในบทนี้นะครับก็จะเป็นพูดถึงการให้และก็การรับนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูช้อยว่าระหว่างการให้กับการรับเนี่ยนะครับ ช้อยที่เป็นแนวคิดสำคัญของบทอ่านบทอ่านนี้น่าจะตรงกับช้อยข้อไหนนะครับ ช้อยข้อหนึ่งบอกว่าการให้กับการรับเป็นสิ่ง คู่กันเออในบทพูดถึงหรือเปล่าเป็นสิ่งคู่กัน หรือข้อสองบอกว่าการให้มีความสำคัญกว่าการรับนะครับ ข้อสามบอกว่าการรับมีคุณค่ามากกว่าการให้ และก็ช้อยข้อสี่บอกว่าการให้กับการรับเนี่ยสำคัญเท่ากัน ส่วนช้อยข้อห้านะครับบอกว่าการรับเป็นการให้อย่างหนึ่งนะครับ นักเรียนครับในตัวบทอ่านสามบรรทัดข้างต้นนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามีการพูดถึงการให้แล้วก็การรับก็จริง แต่ไม่ได้มีการพูดถึงการเปรียบเทียบไม่ได้มีการพูดถึงการเปรียบเทียบคุณครูย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ไม่ได้มีการพูดถึงการเปรียบเทียบว่าการให้กับการรับเนี่ยมันสำคัญที่เท่ากันน้อยกว่ากันหรือว่ามากกว่ากัน เมื่อมันไม่มีการเปรียบเทียบครับผม เราจึงสามารถตัดช้อยข้อสอง ช้อยข้อสาม และก็ช้อยข้อสี่ทิ้งได้ เพราะไม่ได้เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเปรียบเทียบ ไม่ได้เปรียบเทียบว่าระหว่างการให้กับการรับเนี่ยอะไรสำคัญมากน้อยกว่ากันนะครับ จึงเหลือช้อยข้อหนึ่งแล้วก็เหลือช้อยข้อห้า ช้อยข้อหนึ่งบอกว่าการให้กับการรับเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กัน โอเค มันเป็นสิ่งที่คู่กัน แต่ถ้าเราไปพิจารณาในข้อความที่เป็นบทอ่านนะครับ เขาเน้นย้ำว่าถ้า มีแค่ผู้ให้ แต่ผู้รับเนี่ยเขาไม่ยอมรับก็คือหมายความว่าเขาไม่ให้โอกาสที่จะตกลงยอมรับเนาะการให้ก็จะเกิดการให้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าผู้รับเนี่ยเขาไม่ต้องการจะรับ ดังนั้นถ้าการให้จะประสบความสำเร็จได้ ผู้รับเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ให้เช่นกันก็คือให้โอกาสที่จะรับของสิ่งที่ผู้ให้เนี่ยเขาจะมอบมาให้นะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยแนวคิดสำคัญของบทอ่านนี้นะครับ จึงตรงกับช้อยข้อ ห้า ที่บอกว่าการรับกับการการรับเป็นการให้อย่างหนึ่งนะครับ ข้อนี้นักเรียนสามารถตอบช้อยข้อ ห้า ได้เลยครับ นี่คือการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ก่อนที่จะมีการสอบ A-Level ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้นะครับคุณครูปัญจพลบุราลมต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวติดตามข้อที่เหลือในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ